เพื่อนโทรมา เพื่อนคนนี้แต่สมัยเรียนอนุบาลนำกันพู้นเด้เนี่ย คุยกับมันกันนำสิว่าจั่งใด ฮัลโหลจ้าเพื่อน จ้า สบายดีจ้า เออ เฮาสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กได้แล้วเด้ เธอได้เบิ่งบ่ ติ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เดือนเบิ่งหนึ่งหั่นก็ได้อยู่ 10,000 กว่าบาท เดือนนี้บ่ เขาให้สร้างโบนัส เอ้ย โบนัสแหม เขาให้สร้างโบนัส เออ เขาให้โบนัสมา ถ้าได้ 200 เหรียญนี่ เขาสิให้เพิ่มอีก 200 เหรียญว่าซั่น เป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ เออ โบนัสอะ เฮาได้อยู่แล้ว เดือนนี้บ่ น่าจะอยู่ที่ 30,000 นะ อีหลี ลองมาเฮ็ดลองเบิ่งติล่ะ จริงๆ เฮาสร้างรายได้ได้แล้ว เขาได้โบนัสกันหมด เฮาก็ได้คือกัน เฮาว่าสิซื้อทองอยู่ เฮาว่าสิซื้อสายแขนนี่จัก 5 บาท เออ เฮาว่าสิซื้อสายคอนี่จัก 5 บาทพุ้นแหล้วเธอ เฮาว่าสิใส่ไปสงกรานต์นี่นะ เออ อีหลี จริง เออ เออ เท่านี้ล่ะเด้อซั้นเด้อ เฮาก็สิเฮ็ดธุระของเฮาคือกัน เท่านี้จ้าเพื่อน หวัดดีจ้า โชคดีเด้อเพื่อนเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เฮาล่ะ โอเคเพื่อนเลิฟ บาย เพื่อนโทรมา โอ้ย ข้อยละงึดหลาย มันละถามว่าข้อยได้บ่เงินว่าซั่นว่า โอ้ย ข้อยละยากใจสิตอบ เออ ก็เลยบอกมันไปว่าได้ ได้หลายพร้อม เจ้าอย่าบอกมันเด้อ ว่าข้อยได้บ่หลายดอก ข้อยได้นิดเดียวหนึ่ง ข้อยย้านเสียหน้า เว้าสู่มันฟัง โอ้ย น้อ เหือสิเอาเงินไสเนาะไปซื้อสร้อยนั่นแหม ว่าสิเมือบ้านสงกรานต์ สงสัยสิได้เอาไปซุบ เอาไปซุบเอา สิได้ใส่อวดมัน อย่าบอกมันเด้อ ว่าข้อยเว้าเล่นกับมันซื่อๆ เรื่องจริงน่ะมันบ่ได้ได้หลายปานนั้น มันได้แค่นิดเดียวเอง อย่าบอกมันเด้อ อย่าบอกมันเด้อ